เพราะว่าเพิ่นจะได้ออกไปทำการตรวจ ผู้ป่วยติดเตียงนอกพื้นที่นะครับ ขณะของประชาสัมพันธ์นะครับ ครับเรื่องต่อมาจาก บ้านของเราได้รับทราบไว้เพียงส่ำนี้ครับผมครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดี ยามเช้าๆเด้อครับผมอากาศดีๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อครับคล้ายๆกับฝนสิตกเด้อพี่น้อง แต่คิดว่าสิบ่ตกดอกครับนี่อากาศ ครึ้มๆมื้อนี้ก็ เก็บผักขายคือเก่าเด้อพี่น้อง เก็บผักส่งลูกค้าครับผมเก็บส่งตามออเดอร์เด้อครับ ผักเฮาก็เก็บอยู่ทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องก็เริ่มสิ เริ่มเหลือบ่หลายแล้วพี่น้องแต่ก็ต้นน้อยๆก็ยังมีอยู่เด้อครับแต่ว่าต้นที่พอขายก็เริ่มสิ น้อยๆลงแล้วต้นนี้เป็น คอด ต้นใหญ่เนาะสาวกิมคอดอีหยังนี่
คอดใหญ่
คอดใหญ่เนี่ยคือเว้าง่ายแต่คอดใหญ่พะนะ
คอดสลัดคอด
สลัดคอด
นี่ค่ะ
ต้นใหญ่ตัวนี้พอเก็บแล้วเด้อครับถือว่าพอดีแล้ว
เก็บ
นี่เริ่มห่อแล้วเด้อครับผม
กรอบ
พื้นที่ปลูกอะบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องประมาณ น่าจะเครื่องงานได้อยู่ครับพื้นที่ปลูกผักนี่ ที่เหลือก็เป็นข้าวโพดเด้อครับ แต่ว่าก็ สร้างรายได้ให้ได้ ในระดับหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องถึงว่าสิบ่หลาย
โอ้โห
แต่ก็พอได้อยู่ครับพอได้มื้อหนึงก็ บ่หลุดเนาะ400-500เนาะแม่นบ่ถ้าเราเก็บขายเนาะ
จ้ะ
หรืออาจสิหลายกว่านั้นบางทีก็บ่ถึงเด้อครับ นี่ก็เก็บส่งเด้อครับเก็บส่งเจ้าหน้าที่อบต.เพิ่น
สั่ง
เดี๋ยวก็ให้น้องสาวเอาไปครับผมว่าน้องสาวเขาทำงานอยู่อบต.
นี่ก็เก็บ
ทางพู้นก็เก็บมาเบิดแล้ว
เบิดแล้วพี่น้องสองแปลงสามแปลง
สิลงใหม่มื้อนี้ละมั้งแม่นบ่
ปลูกใหม่ เพราะว่าเขามีต้นกล้าเขาไว้อยู่จ้ะพอลงเดี๋ยว
ถ้ามีพื้นที่
โอ้ใหญ่แฮงเนาะ
บ่หลายก็พอปลูกได้เนาะนี่งามๆเลยพี่น้องเห็นบ่นี่
เออ
สำหรับคนที่อยู่ว่างๆครับผม ถ้าเราบ่มีความรู้เราก็สามารถเบิ่ง ได้นำ YouTube ครับผมเขาก็มีบอกอยู่ดอกวิธีการปลูกการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
ต้นใหญ่แฮงพี่น้อง
แต่ว่าปลูกผักนี่ก็ต้องหน้าหนาวครับสิปลูกได้งามที่สุด ถ้าหน้าร้อนก็สิยากแหน่หน้าร้อนหน้าฝน ถ้าเฮ็ดเป็นโรงเรือนก็ น่าจะได้อยู่ครับน่าจะดีอยู่ นี่งามๆเลยพี่น้องดีครับงามๆเลยพี่น้องอันนี้ก็10 บาทเด้อพี่น้องสองต้นนี้ ถ้าตัวใดต้นน้อยลงมาเราก็ใส่ให้3ต้นเด้อครับ10 บาทคือว่าต้นนี้คือขายหน้าสวนเด้อครับ ขายหน้าสวนก็ขายบ่แพงดอก3ต้น10 2ต้น10แล้วแต่พี่น้อง
อื้อ
ปีใหม่นี่ก็สิมีพอได้ขายอยู่ครับบางที FC ก็ทักมาหลายๆคนเนาะ
ปีใหม่
พี่
สองแปลงพี่น้อง
ทั้งพี่ครับทั้งปีใหม่ก็จะมีโซนทางหลังนี่จะมีสลัดหลายๆชนิดเด้อพี่น้อง
ต้นแล้วว่าต้นนี้สิ ฮอดปีใหม่เอาไว้ฮอดปีใหม่แล้วบ่ฮอดซ้ำ
บ่ฮอด ถ้าเอาไว้ก็ฮอดแหละแต่ว่าเอาไว้บ่ได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็มาซื้อเนาะ
เก็บ หาซื้อตลอดก็เลยได้เก็บขาย
เฮาก็สิปฏิเสธ เพิ่นก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็อยากกินอยากหยังเพิ่นก็มาหาเฮาก็ต้องเก็บขายครับผม ได้น้อยได้หลายก็ขายไปเฮาก็บ่ได้หวังว่าสิเอาหลายดอก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง ได้เฮ็ดได้ทำมีแนวเฮ็ดอยู่บ้านซุมื้อซุมื้ออยู่กับครอบครัว
สุข
แค่นี้ก็มีความสุขตามอัตภาพครับผม เฮาก็บ่ได้หวังร่ำหวังรวยดอกหวังแค่มีอยู่มีกินไปมื้อๆก็เอาละครับ แต่ใจจริงก็อยากรวยแหละแต่คือสิบ่รวย ซ่อมเบิ่งแล้ว <laughs> ก็สิอยู่ส่ำนี้แหละพี่น้องอยู่ พอได้อยู่ได้กินครับผม ถึงบ่ได้หลายแต่ก็ได้ซุมื้อล่ะครับ เวลาของคนเฮาก็มี24ชั่วโมงส่ำกันทุกคนเด้อครับ เวลามีส่ำกันทุกๆคนแล้วแต่ผู้ใดสิบริหารได้เนาะบริหารเวลา ผู้ใดนั่งอยู่ซื่อก็คือปล่อยเวลาถิ่มไปซื่อครับผม นี่ผักไปล้างกันพี่น้อง ยามเช้านี้อากาศดีเด้อพี่น้องอากาศเย็นสบายครับผมช่วงหน้าหนาวนี้อากาศดีครับ ข้าวโพดก็ งามขึ้นทุกๆมื้อเด้อพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็อายุน่าจะ1เดือนแล้วครับ สกิมกำลังล้างผักส่งลูกค้าเด้อพี่น้อง บางทีก็เก็บขายมื้อละเล็กละน้อยพี่น้องยามแลง เขาสั่งนำแหน่เก็บไปขายคนอื่นนำแหน่ ถ้าหน้าร้อนปลูกได้แบบนี้เขาเนาะ
อาหอนปลูกยาก
หน้าร้อนก็ค่อนข้างปลูกยากจักหน่อยครับ
ต้องคุ้มสแลน
ถ้าคุ้มสะแลนก็ได้อยู่แต่ก็ต้นก็สิบ่ได้งามปานนี้พี่น้องนี่ ถ้าหน้าร้อนก็ปลูกได้แต่ว่าต้นสิบ่ได้ปานนี้ หน้าหนาวนี่บ่ค่อยดูแลหยังมากมายดอกพี่น้องค่อยให้แต่ ให้น้ำ ถอนหญ้าดึงหญ้าแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็เปิดให้น้ำอยู่ด้วยครับนี่ เป็นระบบไอหมอกด้วยครับ ให้แบบสบายๆง่ายๆเลยพี่น้อง เปิดเทื่อละร่องเด้อครับให้น้ำให้เทื่อละร่อง ทางนี้ก็รอปลูกครับผมทางนี้ก็จะลงสลัดเด้อครับนี่ แล้วจะปลูกมื้อนี้แหละ นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหลังปีใหม่พุ่นครับพี่น้อง น่าจะได้เก็บหลังปีใหม่พุ่นแหละ เพราะว่าอายุของเขาก็เป็นประมาณเดือนละพี่น้องก็จะได้เก็บกินได้ครับ ตัวนี้ก็ลงแล้วเป็นหอมแบงเด้อครับตัวนี้ปลูกหอมแบง ข้างๆก็เอาสลัดมา ปลูกไว้ด้วยครับเพราะว่าน้ำเขาพุ่งออกมาไกลครับผมเขาก็เลยเอา สลัดมาปลูกไว้เพราะว่า น้ำมันสิทิ้งไปซื่อพี่น้องก็เลยสลัดมาปลูกทั้งข้างไว้ก็เริ่มงามแล้วครับนี่เริ่มงามแล้ว ก็จะปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆได้อพี่น้อง ดินว่างหมดได้ก็ปลูกไปเลยครับ เพราะว่าต้นกล้าสลัดเขาก็เพาะไปหลายอยู่ นี่ก็ล้าง ส่งลูกค้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะน้อยก็ไปส่งเขาแล้วครับ ให้น้องสาวไป
120
100 กว่าบาท
มันเกิน
เกินแล้ววะ
เกินแล้ว เอาปลานิ่ม30
น้ำเสานี่นะ
ยำแรง ไปกินเมี่ยงก็
กินเมียงกินเมียงดีโพด เฮ็ดผักบ่ได้ต้องอยากเนาะอยากกินเมียง FC ก็ทักเข้ามาหลายเด้อครับว่า ใกล้ๆปีใหม่ก่อนปีใหม่สิมาหา สิมา กินผักนำ ก็ทักมาหลายคนอยู่
ถ้าเบิ่งผักสิฮอดบ่
ถ้าเบิ่งผักสิฮอด ปีใหม่บ่ฮอดอยู่ดอกแต่ว่าสิต้นใหญ่บ่คันแหละเนาะ
ผักชีจีนนำ
ชี หมดไปแปลงหนึ่งเลยเด้อครับ
มันเป็นแปลงหนึ่ง
แปลงพุ่นเก็บหมดแล้ว
บ่ได้เล่ขายค่ะเขาก็มาซื้อนำสวน เบิดไปแปลงหนึ่งแล้ว
แปลงนี้เบิดแล้วก็มีข้างล่างกำลังใหญ่เนาะข้างล่างก็ พอดีแล้วต่อกันพอดีเลย
มันหอมเนาะ
หอม ส่ำนี้แหละกำลังพอขายพี่น้อง ปลูกแปลงน้อยๆ2แปลง ก็ทำเงินได้หลายบาทอยู่เด้อครับ เขามาซื้อเท่าใดก็ขายเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นซื้อไปหลายเพิ่นก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ เหี่ยวกระเช้าถิ่มซื่อ เวลาอยากกินเพิ่นค่อยมาซื้อเอา
ว่านก็กินหมูย่างแซ่บแซ่บ
หอมแขก กินกับหมูย่างถือคักเมื่อวานเนาะ เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปอ้างพี่น้องเว้ยกินหมูย่าง <laughs> หอมแขกนี่ก็ปลูกง่ายเด้อพี่น้อง ไปซื้ออยู่ตลาดมากอะโลเท่าไหร่ 30 บาท 40 บาทเนาะแม่นบ่หอมแขก
มาปัก
เออมาปักปากเขาไปเลือกเอาไอ้ตัวที่เขางอกไหมพี่น้อง
คือหัว
เออหัวที่เขางอกมาแล้วไหมครับไปเลือกเอาเลือกเอาครับโลละ30 40 บาทมาปลูกก็ได้กินอยู่ได้อพี่น้องหอมแขกเอาปลูกเป็นผักครับเป็นผักกิน ผสมก็เฮ็ดเป็นแบบผสมให้เลยได้อพี่น้องนี่ตัวนี้ใส่ขนาดเคี่ยวไปพร้อม2-3ใบ
ให้เพิ่นลองค่ะ
ให้เพิ่นลองเบิ่งเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกิน
เออบ่เคยกินลองเบิ่ง
เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยว่า
ก็เลยใส่ลองไปให้เบิ่ง
ลองเบิ่ง
ลองกินเบิ่งพี่น้องแต่แซ่บครับแซ่บแซ่บ
คันแซ่บเขาก็แต่แซ่บอีหลีพี่น้อง
แต่มามัดใส่งาเขาหักตัวกินก้านเขาหักเบิดตัวมันกรอบก้านหักเลยโอ้สงสัยสิครึ้มเบิดมื้อละพี่น้องมื้อนี้ผมภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกผมสิคร้านถางหญ้าในสวนพี่น้อง
สิหนาวอ่ะ
สิหนาวเนาะล้างผักก็ล้างพอเบิ่งได้เด้อพี่น้องบ่ได้ว่าล้างให้สะอาด 100% ดอกเดี๋ยวเพิ่นก็ไปล้างอีกคือเก่าต้นอวบดีเนาะหอมแขกเนาะนี่พี่น้องกินกับเมี่ยงกินกับหมูย่างนะถือกันแห้งหอมแขกนี่
อย่างกวบๆเลยเนาะ
ต้นใหญ่
นี่ค่ะเบิ่งขาวจั๊วะ
ๆขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะคือเขาว่าเนาะนี่ครับเฮ็ดเป็นมัดมัดละ10 บาท10 บาท
นี่สิรวมให้เพิ่น
รวมแขกก็รวมไทยบ่
รวมแขกรวมไทยไปลองกินกับหมูย่าง
โอ้ลมหนาวมาแล้วพี่น้องก็เย็นจ่อยๆเลย
อุ้ยจีน
10 บาทคนซื้อก็ถือใจคนขายก็อยู่ได้ครับผมถึงว่าสิบ่หลายมากมายก็บ่ว่าน้อยจนเกินไปเนาะพอดีพองามเนาะนี่ครับเฮาปลูกเองขายเองเฮาก็กำหนดได้ครับเฮาสิให้ส่ำใดก็ได้แต่เฮาก็บ่ได้ว่าให้น้อยจนเกินไปนะพี่น้อง
มาพาควร
แล้วก็บ่ได้ว่าให้หลายจนเกินไปก็ให้สมมาพาควรแหละ
อยู่ได้
ถ้าพี่น้องเพิ่นมาฮอดหัวฮอดสวนเฮาก็มีเก็บแถมแหน่นิดหน่อยครับผมมื้อนั้นเพิ่นมาซื้อเนาะเพิ่นซื้อ100พี่น้องก็เก็บมาเพิ่นว่าให้เบิดนี่บ่เพิ่นว่าแม่นของเจ้าเบิดนี่ล่ะสนอกป้า <laughs> เพิ่นตกใจว่าคือหลายแท้นะ เมื่อวานเจ้าหนึ่งก็มาคือกัน ซื้อ50 บาท เขาเห็นผักวาง อย่าบอกเด้อว่าของข่อยเบิดอยู่นี่ครับว่าแม่นของเจ้าเบิดแล้วซะดอก <laughs> บางทีพี่น้องเพิ่นมาฮอดฮั้วฮอดสวนนะพี่น้องมาชมสวนจนเฮาก็ซื้อนำเก็บฝากนำครับผม น้องมาละ10 บาท10 บาทเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิไปส่งให้น้องเขาเอาไป เช้ากินก็สิเก็บผัก เขาก็มาสั่งไว้มื้อเช้านี่ก็มีครับผมนำบ้านนี่แหละ สั่งหอมสั่งผักชีจีนผักชีลาว จัดเป็นถุงไผถุงมันเลย
20
แม่นบ่ ใบคะน้าเอาใส่ไปเลยใบมันหักกรอบแรงมันเลยหักออก ใส่ในถุงไปเลย
อืม
50 บาท
นี่ห้า
แม่นบ่
นี่50 บาทจ้า
ถุงนี้ 50 บาทพี่น้อง
เจ้าหนึ่ง 50
เจ้าหนึ่ง 50 บาท
โบวี่30 แค่นี้ใช่ไหม
นี่พี่น้องออเดอร์แม่นตัวนี้50
50 60 70 80 90 100 120 103
30 40 ถูกต้อง นี่เช้านี้ก็ได้ละ100กว่าบาทพี่น้อง
130 40 50 60ปลานิ่ม
เอาให้ป้านิ่มเลยบ่
เนี่ยเอาไปให้เพิ่นโหลด
เอาไปเลยเออมาเอาไปเลย
มันได้กิน
แต่เงิน100 200อยู่บ้านนอกเฮาก็อยู่ได้เด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลงก็ได้อีกค่ะ
เดี๋ยวมื้อแลงก็ได้อีกเบิดมื้อแล้วพี่น้องเขาลูกแบบว่าลูกค้าเขาสิมาอยู่เบิดมื้อแล้ว
เพิ่นก็มาหา ซุมื้อยามมื้อแลงโอ้ เพิ่นมาสั่งอีกเด้ต้นหอมผักชีโอ้ย
หอมผักชี
ผักชีจีนชีลาว
ผักชีจีนผักชีลาวอีกอย่างละ10ละ10
ปลานิ่ม
ขายแบบ มิตรภาพเด้อพี่น้อง บ่ว่าบ่เอาเงินเด้อครับขายแบบมิตรภาพเอาอยู่ครับเงิน <laughs> เดี๋ยวไปส่งให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
10จำได้บ่
จำได้
ตรงนี้50ตรงนี้40
ถุงใด40ถุงใด50
นั่นว่าจำได้
ฮะบอกเอาไม้ขีกมาเขียน
นี่ 40
จำได้อยู่ดอกมาเดี๋ยวไปเขียนอยู่เรือนมา ไปเดี๋ยวไปส่งผักก่อนพี่น้อง
สี่มัดก็ 40อันนี้5อันนี้3แต่นี่บ่มีต้นหอมผักชี3
อันนี้สลัดอย่างเดียว
ปลานิ่ม
ส่งผักมาเรียบร้อยเด้อครับผม เดี๋ยวสาวกิมก็สิปลูกสลัดต่อครับ ปลูกแล้วตอนนี้ เป็นคอสเนาะสาวกิมเนาะแม่นบ่ เป็นสลัดคอส
เบบี้
เบบี้คอสนี่ครับ
เบบี้คอสพี่น้อง
ปลูกบ่ยากนะครับ ปลูกง่าย
ๆ มื้อนี้บ่แดดค่ะ
มื้อนี้อากาศเป็นใจครับผม ปลูกผักนี่อยากให้ดีนี่ อากาศแบบนี้แหละพี่น้อง แต่มันก็หายากอยู่ดอก
อากาศครึ้มๆ
อากาศครึ้มๆครับผม เพราะว่าต้นกล้าเขาอ่อนๆเนาะ ถ้ามาเจอแดดจัดๆ เขาอาจสิเหี่ยวสิเฉาได้ ปกติ
ปลูกยามแลง
ปลูกยามแลงนะครับ ปลูกยามแลง เพราะว่าเขาจะมีเวลาอันนี้ของเขาเนาะ 10 กว่าชั่วโมงก็อากาศเย็นๆยามแลง ฮอดแจ้งยามเช้าเขาก็สิร้อนๆแน่ แต่ช่วงนี้ถือว่าอากาศดีเด้อครับนี่ ว่าสิเอากวางตุ้งมาปักทางข้างอยู่เด้ เดี๋ยวให้ว่างๆก่อน มื้อแลงสิว่างบ่ เดี๋ยวสาวกิมก็สิปลูกอยู่คนเดียวเด้อครับ แปลงนี้ก็ปลูกหอมแบ่งเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ผมก็เอาต้นแรดิชมาปักไว้ นี่ ปักเป็นแถวไว้ทางข้างครับผม เวลาเขาเปิดน้ำมันสิบ่ได้เสียน้ำทิ้งครับ ให้มันกระจายใส่กันไป พอได้เป็นหัว พอได้เก็บกินอ่างพี่น้อง พี่น้อง <laughs> ราคาพี่น้องมาอยากซิมเนาะ หัวแรดิชเนาะ ตอนนี้ก็แม่นเบิดแล้วบ่ ที่กินได้เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว เหลือแต่
เออ มีรุ่นใหม่กำลังขึ้นมาครับ กำลังงามครับผม อยู่พู้นทาง
แต่พอได้กิน
ไกลๆพุ้น มีอยู่ดอก มีพอได้กินอยู่ พอพี่น้องบ่เคยเห็นเนาะ พอมาต้นได้เห็นแต่นำคลิปเพิ่นกิน เมียฝรั่งเพิ่นกินก็ เออ พอได้เก็บซิมเบิ่ง สิได้รู้รสชาติพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสาวจิมก็สิปลูกสลัดไปเรื่อยเด้อครับผม แปลงยาวเติบอยู่ แต่ผมก็สิไปเฮ็ดแนวอื่นก่อน ให้สาวกิมก็เฮ็ดไปผู้เดียวพี่น้อง ไป เอา สาวกิมลาพี่ลาน้องเบิ่ง
จ้า กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ก็สิมีคลิปนำฮั้วนำสวนไปเรื่อยๆแหละค่ะ
ครับ ก็สิวนๆอยู่นี่เนาะ
จ้า เดี๋ยวคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่าค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นชาวสวนเนาะ อีกช่วงหน้าฝนก็เป็นชาวป่า
ชาวป่า คนป่าค่ะ หาเห็ด
หาอยู่หากินไปพี่น้อง ต่อสู้กันไปเนาะ ชีวิตคนเฮา เฮาก็เลือกเกิดบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาเลือกเกิดบ่ได้ แต่เฮาเลือกที่สิเป็นได้ครับผม เฮาเลือกที่สิเป็นได้เนาะ เฮาเลือกในการดำเนินชีวิตได้ ถือว่าเฮา ต้นชีวิตเฮาบ่สูง เฮาก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้องนี่ ปลูกผักปลูกหญ้าขายไปกินไป พอได้เลี้ยงชีพไปมื้อๆครับผม พอได้ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนเนาะ ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่พี่น้อง โอเคอยู่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าเบิ่งคลิปก็บ่กดข้ามโฆษณาให้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าพอให้บ่าวเฉิดสาวกิมมีกำลังใจเฮ็ดคลิป จั่งใดก็อยู่นำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง อยู่นำกันไปยาวๆเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวก็สิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิเกี่ยวๆกับฮั้วกับสวนกับอยู่กับกินนี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ